มุมไหนก็ปัง ซุปตาเมืองไทยอั้มพัชราภา โพสท่าสวยแต่ชาวเน็ตเอ็นดูรองเท้าแตะที่ใส่ เรียกว่าจะเสิร์ฟลุคไหนก็เป๊ะปังตลอดค่ะสำหรับซุปตาเมืองไทยอั้มพัชราภา ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสฮือฮาประจำ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตเคลิ้มตามความสวยของสาวอั้มกันสนั่นไอจีเมื่อเจ้าตัวฟาดลุคชุดเดรสใส่เดี่ยวสีสันสดใส อวดหุ่นผอมเพรียว โชว์เนินอกเบาๆ ยืนโพสท่าสุดปัง ไม่ว่าจะนั่งหรือยืนโพสบอกเลยว่ามืออาชีพสุดๆ เห็นแล้วต้องยอมความ inner ของแม่ จัดเต็มมากมากแต่ที่ทำเอาชาวเน็ตหลุดโฟกัสเรียกเสียงหัวเราะคงจะหนีไม่พ้นรองเท้าแตะที่สาวอั้มใส่ ที่บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นรองเท้าแตะก็ไม่อาจต้านความสวยของเธอคนนี้ได้เลยค่ะ perfect สุดๆ